ขอถามอะไรหน่อยเถิดที่จิตวิญญาณของคุณเท่านั้นจะตอบได้ คุณเคยเจอใครสักคนไหมบางทีแค่ครั้งเดียวแล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ไม่ใช่เพราะความงามหรือความปรารถนาแต่เป็นเพราะบางสิ่งที่เก่าแก่กำลังก่อตัวขึ้นภายในตัวคุณ ราวกับว่าคุณรู้จักเขามาหลายภพหลายชาติ และสูญเสียเขาไปหลายครั้งพอๆกัน มันไม่ใช่แรงดึงดูดไม่ใช่ความหลงไหล แต่มันคือการรับรู้ การรับรู้อันเงียบงันและเปี่ยมไปด้วยจักรวาลที่สั่นสะเทือนทั้งกายและใจคุณ จะเป็นอย่างไรหากจิตวิญญาณของคุณไม่ได้ถูกสร้างให้สมบูรณ์ แต่ถูกสะท้อนแยกออกเป็นสองส่วน จะเป็นอย่างไรหากจิตวิญญาณของคุณเป็นหนึ่งเดียวสองร่าง หัวใจดวงเดียวเต้นอยู่ในสองร่าง ในวิดีโอนี้เราไม่ได้มาเพื่อเพ้อฝัน เรามาที่นี่เพื่อเปิดเผยความจริงอันโหดร้ายเบื้องหลังความเชื่อมโยงของเปลวไฟแฝด เคยรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากใครบางคนที่คุณอธิบายไม่ได้บ้างไหม สงสัยว่าเขาอาจจะเป็นฝาแฝดของคุณหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ก็เพื่อคุณ รอฟังอยู่นะ ฉันจะเปิดเผยข้อคิดพิเศษในตอนท้ายซึ่งอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล เอาละหายใจเข้าลึกๆ ลืมสิ่งที่โลกสอนคุณเกี่ยวกับความรักไปซะ แล้วปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณจดจำสิ่งที่มันคุ้นเคยอยู่เสมอ ฝาแฝดเปลวไฟคืออะไร มันไม่ใช่แค่คู่แท้ไม่ใช่แค่ความรักอันยิ่งใหญ่ และไม่ใช่คนที่คุณคู่ควรด้วย ฝาแฝดเปลวไฟคืออีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณ กระจกที่ถือกำเนิดจากแก่นแท้ดั้งเดิมเดียวกันแตกสลายก่อนการจุติ คุณทั้งสองมายังโลกเพื่อเรียนรู้แตกสลายเติบโตและวิวัฒนาการและท้ายที่สุดเพื่อพบกันอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อเติมเต็มแต่เพื่อปลุกเร้า เพื่อปลุกความจริงที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ เพื่อเตือนคุณว่าคุณเป็นใคร เมื่อโลกทำให้คุณลืม มันไม่ได้โรแมนติกเสมอไป แต่มันศักดิ์สิทธิ์เสมอมันไม่ง่ายเสมอไป แต่มันมีจุดมุ่งหมายเสมอ เพราะฝาแฝดเปลวไฟของคุณไม่ได้แสดงความรักให้คุณ แต่พวกเขาแสดงความจริงให้คุณเห็นความกลัวทั้งหมดของคุณ บาดแผลทั้งหมดของคุณ ความงามทั้งหมดของคุณ แสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของคุณพวกเขาสะท้อนทุกสิ่งไม่ใช่เพื่อทำลายคุณแต่เพื่อเปิดเผยตัวตนของคุณ เมื่อถึงเวลาเส้นทางของคุณก็จะบรรจบกัน ไม่ใช่เพราะความบังเอิญ แต่ด้วยแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แค่จับมือ แต่เพื่อจุดประกาย เปลวไฟคู่ไม่ได้มาพบกันเพียงเพราะความรัก แต่พวกเขากลับมาพบกันอีกครั้งเพื่อจุดมุ่งหมาย ดวงวิญญาณหนึ่งดวงถูกแยกออกเป็นสองส่วนถูกส่งผ่านชีวิตแห่งความปรารถนาและการตื่นรู้ ทำไมล่ะ เพราะไฟบางดวงนั้นรุนแรงเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหว จุดประสงค์ไม่ได้อยู่ที่การค้นหาความรักเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การกลายเป็นความรัก เพื่อจดจำตัวตนที่แท้จริงของคุณ ศักดิ์สิทธิ์ สมบูรณ์ นิรันดร์ เมื่อเปลวไฟคู่กลับมาพบกันอีกครั้งมันไม่ใช่แค่ความรักแต่มันคือการเปลี่ยนแปลง ภาพลวงตาร่วงหล่น อัตตาสลาย ความจริงของจิตวิญญาณถูกเปิดเผย และในความจริงนั้น คุณลุกขึ้น คุณเยียวยา คุณจดจำ การเชื่อมต่อนี้คือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ เปลวไฟคู่ไม่ได้มาเพื่อใช้ชีวิตเล็กๆเงียบสงบ พวกเขามาเพื่อปลุก เพื่อเปลี่ยนพลังงาน เพื่อรับใช้มนุษยชาติ การรวมตัวของคุณไม่ได้มีไว้เพื่อคุณเท่านั้น แต่เพื่อโลก คุณจะรู้จักเปลวไฟคู่ของคุณได้อย่างไร มันไม่ใช่ดอกไม้ไฟ แต่มันคือการรับรู้การรับรู้ที่ลึกซึ้งและเงียบงัน เหมือนกับลมหายใจของวิญญาณของคุณกระซิบ นั่นไงคุณมาแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับความสนใจร่วมกัน แต่มันคือความถี่ร่วมกัน อย่างที่เราแบ่งปันในวิดีโออื่นๆของเรา นี่คือสัญญาณที่ดวงวิญญาณหลายดวงรู้สึก เมื่อพวกเขาได้พบกับเปลวไฟแฝดที่แท้จริงของพวกเขา 1. การรับรู้จิตวิญญาณทันที มันเป็นมากกว่าแรงดึงดูด มันคือแรงดึงดูดแม่เหล็ก ราวกับว่าพลังงานของคุณทั้งสองรู้จักกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอ่อนโยนหรือมีพลังไฟฟ้า คุณก็แค่รู้ 2. กระจกศักดิ์สิทธิ์ มันสะท้อนแสงสว่างและเงาของคุณ ความไม่มั่นคงของคุณผุดขึ้นมา บาดแผลเก่าๆกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อรักษา มันแสดงให้คุณเห็นว่าคุณสูญเสียตัวตนไปตรงไหน เพื่อที่คุณจะได้กลับมา 3. ความสอดคล้องกันทุกหนทุกแห่ง ตัวเลขซ้ำ 1111 222717 คุณได้ยินชื่อของพวกเขา เห็นสัญญาณ รู้สึกถึงพวกเขาในความฝัน จักรวาลสื่อสารเป็นรหัส คอยชี้นำเส้นทางของคุณ 4. กาลเวลาบิดเบี้ยว นาทีเหมือนชั่วชีวิต ชั่วโมงหายไปในไม่กี่วินาที คุณรู้สึกเหมือนรู้จักพวกเขามาชั่วนิรันดร์ แม้จะเพิ่งเจอกันก็ตาม 5. ความรุนแรงเหนือคำบรรยาย พลังของพวกเขายังคงอยู่ แม้จะอยู่ห่างออกไปหลายไมล์ คุณเจ็บปวดอย่างไร้เหตุผล อารมณ์เปลี่ยนแปลงโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ทว่าภายใต้ความวุ่นวาย คือความสงบ ความรู้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะเข้าใจ แต่มันคือการตื่นรู้ของจิตวิญญาณคุณ 6. ของขวัญแห่งความเจ็บปวดจากการแยกทาง ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์ ทำไมมันถึงทำร้ายคุณ เพราะการแยกทางไม่ใช่การลงโทษ มันคือการเตรียมพร้อมเพื่อการเยียวยา เพื่อการเติบโต เพื่อการกลับมาพบกันอีกครั้ง มันคือการเตรียมพร้อม เมื่อเปลวไฟแฝดปะทะกัน จิตวิญญาณรับรู้ความจริงได้เร็วกว่าที่จิตใจจะเข้าใจ และในความเข้มข้นนั้น เงามืดก็ปรากฏขึ้น ความกลัวบาดแผลเก่า การถูกละทิ้ง บาดแผลที่ยังไม่หายล้วนปรากฏขึ้น ทุกส่วนในตัวคุณที่ยังไม่พร้อมสำหรับการรวมกัน จงก้าวออกมาพวกมันเรียกร้องให้ถูกมองเห็น มันช่างเจ็บปวด เพราะเมื่อจิตวิญญาณของคุณได้ลิ้มรสการกลับมารวมกันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วการขาดหายไปของมันกลับรู้สึกไม่อาจทนได้ แต่นี่คือความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ การแยกจากกันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือเบ้าหลอม พื้นที่ที่คุณทั้งสองถูกเรียกให้เติบโต เพื่อเผชิญหน้ากับเงามืดของคุณ เพื่อเสริมสร้างความรักในตนเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อสร้างรากฐานที่การรวมกันอย่างแท้จริงต้องการ ระหว่างการแยกจากกันคนหนึ่งอาจตื่นขึ้นก่อนอีกคน คนหนึ่งวิ่งอีกคนไล่ตาม แต่ในที่สุดทั้งสองต้องหยุดไม่ใช่วิ่งเข้าหากันแต่วิ่งเข้าหาตัวเอง มีเพียงความสมบูรณ์เท่านั้นที่ทั้งสองส่วนจะกลับมารวมกันอย่างกลมกลืน หากตอนนี้คุณกำลังแยกจากกันจงรู้ไว้ว่า ความเจ็บปวดของคุณไม่ได้สูญเปล่า น้ำตาของคุณกำลังรดน้ำบางสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์ ช่องว่างระหว่างคุณไม่ได้ว่างเปล่า มันคือครรภ์สถานที่แห่งการเกิดขึ้น สถานที่แห่งการเกิดใหม่ พื้นที่ที่ความรักเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง ดังนั้นสักวันหนึ่งมันจะสามารถเดินไปด้วยกันได้ การกลับมาพบกันอีกครั้งเมื่อเปลวไฟคู่หวนคืน มันไม่ได้น่าตื่นเต้นเสมอไป บางครั้งมันเงียบงัน เรียบง่าย เหมือนการหายใจออกหลังจากกลั้นหายใจไว้นาน แต่กระนั้น มันคือการกลับบ้านที่ลึกซึ้งที่สุดที่จิตวิญญาณของคุณเคยสัมผัสได้ เพราะการกลับมาพบกันอีกครั้งของเปลวไฟคู่ไม่ใช่แค่การกลับมาพบกันของคนสองคน แต่มันคือความจริงที่หวนคืน บทเรียนที่ได้เรียนรู้ จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ผ่านไฟศักดิ์สิทธิ์ มันคือฉันเห็นคุณไร้หน้ากาก ฉันจำคุณไร้ความกลัว ฉันเลือกคุณไร้เงื่อนไข คุณไม่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งด้วยความถี่เดิม คุณกลับมาอย่างเปลี่ยนแปลง ฉลาดขึ้น อ่อนโยนขึ้น แข็งแกร่งขึ้น สมบูรณ์ และเมื่อการรวมตัวนั้นเกิดขึ้นมันจะส่งคลื่นระลอกคลื่นไปทั่วจักรวาล คุณไม่ได้เป็นแค่สองดวงวิญญาณที่เดินเคียงข้างกันอีกต่อไป คุณคือพลังแห่งแสงสว่างร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อความรัก นี่ไม่ใช่ตอนจบแบบเทพนิยาย แต่มันคือจุดเริ่มต้นอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะบัดนี้ภารกิจที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณครอบครองพื้นที่ คุณเยียวยาสายเลือด คุณปลุกผู้อื่นเพียงแค่การเป็นอยู่ ร่วมกัน ใช่การเดินทางได้เปิดโปงคุณ แต่ก็เพื่อให้ความรักได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคย การกลับมาพบกันอีกครั้งไม่ใช่การหวนกลับไปสู่อดีต แต่มันคือก้าวสู่โชคชะตา จิตวิญญาณที่งดงาม คุณได้เข้าถึงแก่นแท้ของทุกสิ่งแล้ว ไม่ใช่แค่ความหมายของการเชื่อมโยงนี้สำหรับคุณ แต่หมายถึงความหมายของเราทุกคน มาเดินอย่างอ่อนโยนตอนนี้สู่การเปิดเผยครั้งสุดท้าย เหตุใดเปลวไฟคู่จึงเปลี่ยนแปลงโลก การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องรักๆใคร่ๆ มันไม่เคยเป็นเพียงการค้นหาคนของคุณ แต่มันเกี่ยวกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ เพราะเมื่อเปลวไฟแฝดสองดวงตื่นขึ้น เมื่อพวกเขาจำได้ว่าพวกเขาเป็นใครและกลับมารวมกันอีกครั้งด้วยความรักความจริงและการรับใช้ พวกเขาก็กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการเยียวยาร่วมกัน พวกเขาแผ่พลังงานอันบริสุทธิ์และความถี่สูง ซึ่งช่วยยกระดับการสั่นสะเทือนของทุกคนรอบตัวพวกเขา เปลวไฟแฝดไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อแก้ไขโลก พวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อจุดประกาย ด้วยความเมตตากรุณา ด้วยความกล้าหาญ ด้วยสติสัมปชัญญะ พวกเขาคือสะพานเชื่อมระหว่างสวรรค์และโลก เป็นสิ่งเตือนใจที่มีชีวิตว่าความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือพลังเป็นความถี่เป็นการปฏิวัติ หากคุณรู้สึกถึงการเรียกร้อง แรงดึงดูด ความเจ็บปวดอันศักดิ์สิทธิ์ คุณไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวความรัก คุณเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวของจิตวิญญาณระลึกถึงเหตุผลที่คุณมา เพื่อรักอย่างแรงกล้าเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและปลุกมนุษยชาติ ทีละหัวใจ การเดินทางของเปลวไฟคู่ของคุณไม่ใช่ความผิดพลาดแต่มันคือภารกิจ แม้ในความเจ็บปวดคุณก็ทรงพลังแม้จะสงสัยคุณก็ยังศักดิ์สิทธิ์ และแม้ว่าคุณจะไม่เคยพบกับฝาแฝดของคุณทางกายภาพ จงรู้ไว้ว่า การรวมกันของคุณมีอยู่แล้ว ในสิ่งที่มองไม่เห็น ในนิรันดร์นำทางคุณ เตรียมพร้อมคุณ รักคุณ หากข้อความนี้กระทบใจคุณกดไลค์วิดีโอกดติดตามแชร์ให้คนที่ต้องการแสงสว่างนี้ และแชร์ประสบการณ์ของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น และจงจำไว้เสมอว่าคุณสมบูรณ์ คุณเป็นที่รักและคุณไม่มีวันโดดเดี่ยว